สวัสดีครับ วันนี้มีรีวิวแกะกล่อง มือถือ Samsung ตัวใหม่นะครับ เป็น รุ่น Galaxy M02 ตัวนี้ความพิเศษของมันคือ เป็นมือถือที่ ราคาถูกที่สุดของ Samsung นะครับ แล้วก็ แต่ว่าขายเฉพาะออนไลน์เท่านั้น อันนี้ผมได้มาจาก Lazada แล้วก็ เป็นช่วงเปิดตัวเนี่ยเขาจะแถมหูฟัง JBL ตัวนี้ด้วย รุ่น C22 C200 SI ราคาของตัวนี้ก็คือ 2,790 บาท ครับโอเค เดี๋ยวมาดูที่ตัวมือถือเป็นหลัก เรามาแกะกล่องกันนะครับ แบบเลื่อน นี่นะครับ ที่ตัว หน้าจอโฆษณาเนี่ยจะเขียนว่า Infinite V Display เป็นจอ หยดน้ำ Dual Camera แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เป็นจุดเด่นของตัวนี้ ตัวนี้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอม ดูที่ตัวเครื่องกัน นี่ นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเปิดดู ตัวนี้ฝาหลัง ก็จะเป็น ที่ขายใน Lazada มี2สีก็คือมีสีดำกับสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เลือกเป็นสีน้ำเงินมา เป็นน้ำเงินไม่ได้เข้มมาก แล้วก็จะมีลาย เซาะร่องมาให้ ข้างหลังมีกล้อง2อัน แล้วก็มีไฟแฟลช แล้วก็ ในกล่องจะมาพร้อมกับ หูฟัง นี่ เป็นแจ็ค 3.5 ปกติ แล้วก็มีสายชาร์จ ตัวนี้ยังเป็น Micro USB อยู่ นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จ เป็นแบบไม่ได้ชาร์จเร็ว ตัวเล็กๆ 5 โวลต์ แล้วถัดเข็มจิ้มซิม นะ ตัวกล่องอันนี้ มีอะไรบ้าง ไม่มีเคสมานะครับ เป็น Quick Start Guide นี่นะแล้วก็วันตีโอเคหมดแล้ว นะครับ ไม่มีอะไร โอเค มาดูที่ตัวเครื่อง ดูสล็อตตัวเครื่อง นิดนึง เป็นสล็อตแบบ Triple Slot นะครับ ใส่ซิมได้ 2 อันแล้วใส่ Micro SD card ได้อีก นะฮะ ตัวนี้ตัวที่ขาย ราคานี้ แรม2 กิก แล้วก็รอม 32 กิก ก็คือเพิ่ม micro SD card เอา นะครับ ลองเปิดเครื่องดู จอนะครับเป็นจอแบบเต็มขอบ แบบรุ่นใหม่ นะ มีกล้องอยู่ตรงกลาง แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็มีพื้นที่นิดนึง แต่ก็ถือว่าจด แบบเป็นสไตล์ จอยุคใหม่ ที่สังเกตคือตัวนี้ ไม่มีสแกน นิ้วมือมาให้เลยนะครับ เมื่อต่อ Wi-Fi ปุ๊บ มันก็จะมีการ ขึ้นว่ากำลังตรวจการอัปเดต ก็หลังจาก เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ เครื่องมันจะทำการอัปเดตระบบอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งาน ตัวนี้ก็ให้หน้าจอที่ผมรู้สึกว่ามันสีสันสดใสดีนะครับ แล้วก็การทัชสกรีน นะครับ ดู ก็ดูดี ดูใช้งานได้ นะครับ มาลองเปิด YouTube กัน ลองดูตัวอย่าง สามารถกด ซูมเข้าซูมออกตรงนี้นะครับ ให้มันเต็มจอ ตัวเลือกความละเอียด นะครับ ได้ถึง 4K แต่ว่าตัวนี้จอมันเป็นแค่ HD นะครับ เราลองเปิดแค่ HD ก็น่าจะโอเค ลองเปิดเสียง เสียง ดังดีนะครับ ลำโพงข้างเดียว ครับ อันนี้จะลองเปิด YouTube ในความสว่างจอที่แม็กซ์สุดนะครับ แล้วก็เสียงลำโพง ดังที่สุดนะครับ ลองฟังดูนะครับ ครับ ก็รู้สึกว่า มันก็เล่นพวก YouTube ได้ดีนะครับ มันจะมีบางจังหวะตอนเล่นครับ มันจะมี ตอนที่เปิดเริ่มเล่นเนี่ย มันจะมีความหน่วงนิดนึงนิดเดียวตอนแรก แล้วก็พอสักพักก็เล่นได้ปกติ นะครับ ลองดูการเลื่อนฟีดของ ตัว YouTube นะครับ ไม่ได้ดูช้าเลยครับ แรม2 กิก อันนี้ผมต่อ Wi-Fi นะครับ เนี่ยมันก็ดูเลื่อนได้ดีนะครับ แบบมันขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เนี่ยลองตัวอย่างนะครับ ลองกดดูปุ๊บ
ช็อปออนไลน์กับ Shopee ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำทั่วไทย พบกับสินค้ามากมาย พร้อมผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือน
นะครับ มันจะมีความกระตุกของภาพนิดเดียว แล้วก็ ดูได้ปกติ แล้วก็ภาพสี เป็นจอ LCD ที่สีก็โอเคนะครับ สว่างใส ดูดีเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาลองดู ที่ฟังก์ชันของตัวกล้อง นะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ ซึ่งเดี๋ยวดูที่กล้องหลังก่อน กล้องหลังเนี่ย ก็ จะมีการปรับระยะ มีซูมเข้าไปนิดนึง แต่คิดว่าน่าจะเป็นซูม แบบดิจิตอล เพราะว่ามีแค่เลนส์2ตัวคือเลนส์ธรรมดากับเลนส์ macro ครับ ถ้าเป็นตัว macro ตัวฟังก์ชันเนี่ยจะมี macro มีวิดีโอ เรากดที่ macro นะครับ ดูเวลาเข้าใกล้วัตถุมันจะเขาเขียนว่าถือให้กล้องให้ห่างจากวัตถุแค่ 3-5 เซนนะครับ ต้องลองดูตัวอักษรที่เล็กๆเนี่ยนะครับ คือจะไม่มี auto focus นะครับเป็น macro แบบไม่มี auto focus ซึ่งถ้าทำเป็นรูปถ่ายธรรมดากล้องธรรมดาเนี่ยตัวนี้ใกล้ขนาดนี้มันโฟกัสไม่ได้ ลองถอยออกมานะครับ แล้วก็ ตัวลูกเล่น มีการ เรื่องของโทนสีนิดนึง นะครับตรงนี้มี warm มี cool ปรับได้ มาลองเล่นมีขาวดำ Grayscale Classic Black and White นะครับ เนี่ย Original ก็มีเลือกสัดส่วนภาพ ตรงนี้ นะครับ เลือกสัดส่วนภาพ 9:16 1:1 แบบ IG นะครับหรือจะเป็น Full นี่คือมันก็คือ เห็นรูป เต็มจอเลย นะครับ จริงๆแนะนำผมว่าอันนี้ถ่ายง่ายกว่า 4:3 มันจะเห็น เฟรมนะครับ เท่าที่ต้องเห็นแล้วก็มี ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มกด ถ่ายรูปนะครับ มาตั้งเวลาถอยหลังได้ มีแฟลชนะครับตัวนี้มี auto มีเปิดแฟลชมีปิดแฟลช ตัวรูปถ่ายเดี๋ยวลองดูถ่าย เนี่ยนะครับเนี่ย ก็ดูโฟกัสไม่ช้าอะไรนะครับมันก็ โอเคเลยแล้วเราถ่ายรูปปุ๊บชึบ มันก็เร็วดี ดูรูป เห็นไหมครับ เนี่ยว่าชัดดีนะครับ ถือว่าราคาโอเคเลยแล้วก็ได้ขนาดนี้สำหรับ Samsung ลองถ้า macro เข้าไปเนี่ยมันก็จะใกล้หน่อยนะฮะตรงนี้ตัวอักษร เห็นชัดเลย ลองเทียบรูปถ่าย macro กับแบบธรรมดา นี่ ครับ ส่วนเรื่องวิดีโอ ตัวนี้ลองดูความละเอียดสัดส่วนนี้มีให้เลือกเหมือนกัน นะครับก็มี9:16 1:1 แล้วก็ Full 9:16 เนี่ยจริงๆมันถ้าเป็นแนวนอน <laughs> มันจะขึ้น 16:9 นะมันอาจจะดูฟังอยู่งง 9:16 จริงมันคือความละเอียด 16:9 ปกติ นะครับ แล้วก็ ตัวความละเอียดของ กล้องหลังนะครับถ่ายได้ที่ Full HD 30 เฟรมนะครับนี่หรือถ้าจะอยากได้น้อยกว่านี้ก็ปรับเป็น HD ความ มันก็ใช้ความจุใช้ memory น้อยลง นะครับ หรือแบบเต็ม ที่ 1090 1920 คูณ 864 แล้วก็ 1:1 ก็เลือกได้ นะครับแต่แนะนำว่าก็ ใช้เป็น 16:9 ปกติแล้วก็ตั้งไว้ที่ 30 Full HD เนี่ยถูกแล้วนะครับ กล้องหน้าเหมือนกันกล้องหน้าก็ทำได้สูงสุด Full HD 30 เฟรมตัวเลือกก็เป็น HD แล้วก็มีแบบเต็มแบบ 1:1 เท่ากับกล้องหลัง แต่ไม่ได้มี พวกระบบกันสั่นไม่ได้มีให้เปิด นะครับตรง option ตรงนี้มีเช่นจุดตัด9ช่องเปิดได้หรือ track สถานที่ก็อาจจะเปิด GPS ไปด้วยตอนถ่าย นะครับคือการตั้งค่าของตัวกล้องเนี่ยไม่ซับซ้อนไม่เยอะ มี macro มีรูปถ่ายมีวิดีโอแค่นั้น นะครับ การดูรูปการ back กลับไปถ่าย ก็เร็วดีครับมันไม่ได้หน่วงอะไรเลย นะดูรูปก็แล้วก็ back กลับไปถ่าย ก็เร็วดีครับ โอเค แล้วมาดู ในส่วนของ ลองดูแอป Lazada ลองดูว่ามันขึ้นฟีดช้าไหมครับเนี่ยมันก็มีความรอของตัว รูปสินค้าอยู่ มาแล้ว นะครับ นะครับลองไถ ดูสินค้า นะครับ ก็จับความรู้สึกก็คือมันก็มีความ หน่วงพอสมควร นิดหนึ่งไม่ได้ถึงกับลื่น มากน่าจะเป็นที่จอด้วยตัวจอมันไม่ได้ลื่นมาก ครับแต่มันก็ดูได้เนี่ยเห็นไหมก็ดูสินค้าได้ นะครับ ลอง search ดู ตัวอย่าง นะครับเนี่ยลองเข้าไปที่ร้าน Official แล้วก็ลอง เนี่ยดูมันจะมีความโหลดหน้านิดหนึ่งนิดเดียวเนี่ย นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแรมด้วยหรือเปล่า2 กิก เพราะว่าตอนนี้ใช้ Wi-Fi อยู่ไม่ได้ช้าอะไร นะครับเนี่ยปึ๊บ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 หน่วงนิดเดียว แล้วก็สมมติจะดูสินค้า นะก็นี่นะครับ ใช้งานได้เลยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลย บวกกับจอที่ใหญ่ นี้ทดสอบการเดินถือถ่ายวิดีโอนะครับ ดูความ นิ่งของตัววิดีโอ ก็จะสั่นๆนิดนึง เพราะว่าไม่มีระบบการสั่นอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอกล้องหน้านะครับ ถือสุดแขนก็จะได้มุมประมาณนี้ แล้วลองฟังเสียงดูครับ แล้วก็ลองดูเรื่องของ เวลาความนิ่มนวลของภาพ ครับ อันนี้เป็นวิดีโอกล้องหน้านะครับ ลองดูว่า มุมภาพเป็นยังไงนะครับ เสียงเป็นยังไง นี้เดินถือถ่ายไม่ได้ใช้ไม้อะไรเลยนะครับ ก็ดูเวลาแสงมัน เปลี่ยน นะครับ ดูความสั่นของภาพ อันนี้ใช้มือถือปกติ ก็มุมมองก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างแคบเหมือนกัน นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันโฟกัส ตรงหน้าหรือเปล่า ครับ ก็มาสรุปกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy M02 นะครับ เท่าที่ไปลองใช้มา ลองถ่ายรูปอะไรพวกนี้มานะครับ แป๊บๆเนี่ย ก็รู้สึก ก็โอเคนะ เป็นเหมือนกล้อง เป็น คุณภาพเนี่ย เป็นกล้องระดับเริ่มต้นนะครับ ใช้งานได้จริง ก็จะมีบ้างที่รู้สึกว่า มัน หน่วงนิดนึงนะครับหรือบางทีกดไม่ไปวันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่า CPU หรือว่า RAM เพราะ RAM ตัวนี้2 กิก แล้ว CPU ก็เป็นตัวเริ่มต้น อาจจะต้องออกจากเมนูกล้องแล้วก็กดเข้าไปใหม่ แล้วก็ การถ่ายมาโครถือว่าเป็นลูกเล่นครับ มันไม่ได้ ถ่ายแล้วไม่ได้ชัดเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ซูมเข้าไปได้ใกล้ดี แล้วก็ตัววิดีโอ คือรวมๆของตัวแอปกล้องเนี่ยมันจะไม่มีลูกเล่นอะไรเยอะเลย นะครับ ตัววิดีโอก็ไม่มีเหมือนกัน คือมันก็เป็นแค่ Full HD 30 เฟรม โดยที่ไม่สามารถตั้ง Time Lapse ได้ หรือว่าถ่าย slow ได้ นี่ไม่มีเลย ก็คือถ่ายวิดีโออย่างเดียว แล้วก็ไม่มีระบบกันสั่นนะครับ ก็จะสั่นนิดนึง เวลาเดินถือ เดินถ่ายนะครับ แนะนำว่าต้องแบบอยู่กับที่แล้วถ่ายเนี่ย อันนี้ภาพใช้ได้เลยปกติดี นะครับ ก็ในส่วนของการใช้งาน ก็มีบ้างที่รู้สึกยังไม่ลื่น 100% ครับ แต่ถามว่าใช้งานได้ใช้งาน โอเคเลย ดู YouTube อะไรก็ลื่น ในการดู แต่ว่าจะเป็นช่วงตอนเปิดคลิปอาจจะมีการสะดุดนิดนึง แล้วพอสักวิหรือ2วิมันก็ทำงานได้ปกติ นะครับ ก็ถือว่าเป็น โดยรวมนะครับ ตัวนี้ผมว่าเป็น Samsung ที่คุ้มค่า เพราะว่าราคาเป็นตัวราคาเริ่มต้นถูกที่สุดของ Samsung แล้วตอนนี้ จุดที่ชอบนะครับคือ 1 คือจอสีสวย จอสีสันสวยงาม นะครับมุมมองก็ดีกว้างปกติ นะครับมุมมองเนี่ยกว้างปกติดีใช้งานได้ปกติ 2 คือแบตนะครับ 5,000 ก็ใช้งานอึดดี ใช้งานแล้วรู้สึกแบตลดไปนิดเดียว นะครับ แล้วก็ 3 ตัวนี้ยังมีระบบ ปรับหน้าจอความสว่างหน้าจออัตโนมัติในแต่ละสภาพแสง นะครับซึ่งผมเคยเห็นบางมือถือบางรุ่นถูกๆก็ไม่มี นะครับ ข้อ 4 ตัวนี้เป็น ถาด Triple Slot นะครับใส่ micro SD เพิ่มได้แล้วก็ใส่ซิมได้2อันพร้อมกันเลย แล้วก็มาดูจุดที่เป็นจุดสังเกตตัวนี้นะครับคือ 1 ตัวพอร์ต เป็น micro SD ถึงจะรองรับ Fast Charge แต่ว่า ตัวกล่องที่อะแดปเตอร์ที่แถมมาในกล่องเนี่ย ก็คือไม่มี Fast Charge เป็น 5 วัตต์ธรรมดา แล้วก็ข้อพิจารณาจุดต่อไป ตัวนี้ในกล่อง ไม่มีเคสให้นะครับ ไม่มีฟิล์มกันรอยให้ นะครับ คือ เคสอาจจะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า มันก็ เป็นวัสดุที่ไม่ขึ้นรอยนิ้วมือ ไม่มีรอยอะไรแต่ว่า ตัวฟิล์มเนี่ย ผมว่าสำคัญเพราะว่า ตัวนี้หน้าจอ ซอฟต์แวร์มันดูลื่นนะครับแต่หน้าจอมันหนืด <laughs> ผมว่าต้องไปหาฟิล์มมาแปะเพื่อให้การ touch มันลื่นเพราะว่าซอฟต์แวร์มันทำได้โอเคแล้วไม่ได้หน่วงอะไรเลยแต่ว่า ตัวหน้าจอมันเหมือนมันมีความฝืดกับนิ้วนะครับถ้าหาฟิล์มมาช่วยก็น่าจะดีขึ้น โอเค ครับ ก็หมดแล้วครับ ถ้าคิดว่า ดูแล้วคุณภาพรวมๆ ผมว่าโอเคนะครับถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นของ Samsung ตัวที่ถูกที่สุดแล้วตอนนี้ ถ้าคู่เทียบก็อาจจะเป็น Redmi 9A นะครับประมาณไม่ถึง 3,000 เหมือนกัน แล้วก็ นอกนั้นมันก็ 3,000 กว่าแล้วก็ตัวอีกอันนึงคือ Tecno 6 ตัวนี้ก็ไม่ถึง 3,000 ได้สเปคดีด้วยแต่ว่าอันนี้คือ ใน Samsung ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ